มันเริ่มคุ้นเคย เออ เดี๋ยวดูคนนี้ก่อน ดูคนนี้กับน้องก่อน หนูเดินกับพี่สาวเหรอลูก ฮะ น้องวิว หนูเดินกับพี่สาวเหรอ อ๋อแม่ โอ้ตายแล้วนึกว่าพี่สาว อืม เออ <laughs>
ติดงานแล้วลูกเอ้ย
โอ้ไม่เป็นไรละเดินเบิร์ดก็เบิร์ด อืม เบิร์ดก็เบิร์ด
หุบไหมหุบไหม โดนใบโดนใบดิโดนใบ
โอ้ดูคนนี้จะต้องท่าทางจะเรียนเกษตรแล้ว ฮะชอบเกษตรเว้ย ชอบเกษตรเหมือนโกจิ๋มเลย โกจิ๋มไปขู่ต้นไม้อยู่นู่นน่ะ <laughs> ไม่รู้ได้อะไร ไม่รู้ ได้ของดี อืม ถ้าไปเจอตัวต่อแล้วจะหนาวอ่ะของดี เออ
วิวจะจุดประทัดแล้วลูกเราอยู่ใกล้ๆแม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดคัน ใช่ป่าวะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด วันนี้มีรถแปดคันนะครับ ลูกหลานวันนี้มา วันที่สามครับวันที่สาม ครับ ยังไม่เลิกครับ ยัง ยังพยายามต่อเลยครับ เออยังไม่เลิกครับพยายามต่อเลย มันยังไงกัน อ่ะ
ต่อยเหยียบไปแค่
<laughs> ไม่ทราบว่าได้อะไรกันครับ ไม่ทราบว่าได้อะไรกันเหมือนกัน
เจ๊ก็แต่ว่าอันนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ได้อะไรกัน
อะไรอ่ะ
ใช่
อะไรอ่ะ
ดูเนี่ยต้องดูข้างในมันอ่ะ
เนี่ยยังไม่แง้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
เนี่ยต้องดูข้างในแง้
เนี่ยอะไรอ่ะตอนนั้นเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
อะไรอ่ะ
มันจะมันจะอยู่ในเปลือกไม้ไง
อ๋อ
มันจะเด่นออกมาเลย
อันนี้ไม่ใช่หรอ
อันนี้มันตาม
อุปคุตอุปคุตอุปคุต
โคตรคูณ
คุดคูณ
เอาจากที่ไหนต้นไม้
ต้นคูณไงต้นคูณ
แง้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ใช่นะ
จริงกูกำลังสงสัยว่า เขามาปลูกไว้ป่ะเนี่ย มันขึ้นเป็นหย่อมๆเลยตรงเนี้ย ที่จะจับมาปลูกไว้เนี่ย มันมันขึ้นเป็นหย่อมๆวะ
คุณจะรู้ไหมอ่ะ
คืออะไรอ่ะเนี่ยต้นนี้เนี่ยทำไมมันขึ้นเหมือนเป็นหย่อมๆเลยอ่ะ
มีแต่ต้น
ไม่มีนะ
อ้าวเทวดาพรมน้ำมนต์แล้วนะครับหิมะตก <laughs> ผมน้ำมนต์ อะไร มันจะฝนอะไรจะมาโอ้หน้าหนาว เขาเรียกว่าหิมะตกเท่านั้นเอง ครับ การฝนเหรอ advance ดี ใช้ได้ อ่าปิดแล้วจะหายใจไม่ออกครับ ไม่ต้องปิดก็ได้ ไม่ต้องปิดหรอก อย่าเผลอไปปิดนะน่ะไม่มีถ้าอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยออกไม่ได้เลยนะ ไม่ต้อง advance แล้ว <laughs>
มาวิวมา ขึ้นบนรถมาวิวมา มาวิ่งบนรถมา มาวิ่งบนรถมา
ยังไม่มีใครไปเอารถไฟฟ้ามาอีกรีบไปเอามา
ทำไมต้องรีบอ่ะ
เฮียซูนี่แหละแง่แง่เลยมันต้องประมองไว้เรียบร้อยแล้ว เบนซ์ก็มีนะรถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมีแล้วอ่ะเขาไปลองเชียงใหม่ไม่ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมไฟฟ้ากลางทางเลย
เขาขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
อ่า
ลุงนัทใช้เวลากี่ชั่วโมง
เอ่อใช้เวลา
หนูตั้งแต่
สามชั่วโมงกว่าๆมั้ง
เอออะไรลุงนัท
ตกข่าวแล้วลุงนัทตกข่าว
สามชั่วโมง กรุงเทพไปเชียงใหม่นะสามชั่วโมงอะ
เอาไม่ได้ละ
หนู นั่งกลับจากเชียงราย
นะลุงนัทใช้เวลากี่ชั่วโมงสมมติถ้าลุงนัทขับ
ตั้งแต่หก
ห้าชั่วโมง
รถไปอะฮะ
ห้า
โอ้ห้าชั่วโมงก็ถือว่าเร็วมากอะเนี่ย
เร็วได้ไปร้อยกว่าร้อยหกร้อยเจ็ดน่ะ
หนูนั่งรถตู้กลับจากเชียงใหม่
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
ตัวว่าเหยียบเหยียบแล้วตัวยัง อย่างน้อยก็ต้องมีอะนะ
ร้อยเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดชั่วโมงเลยนะ
มันทำไมไปช้าขนาดนั้น slow motion อะ
ตูไม่เชื่อหรอกลุงนัทไปเชียงใหม่ห้าชั่วโมงอะ
หนูไปหนูกลับจากเชียงใหม่
แต่ลุงรัฐไปกลางคืนนะรถมันไม่ติดกับใครเนี่ย ได้จริงๆนะ
ไม่ได้อะห้าชั่วโมงก็ไม่
ลุงนัท
คิดดูเดี๋ยวไปเชียงรายน่ะยังไม่สว่างเลยอ่ะ
ได้อะ ห้าชั่วโมงนี้จะถึงแค
อืม่ เออ
ห้าชั่วโมงนี้น่าจะถึงแค่
สงสัยไปจอดกินข้าวกันอยู่แง่ๆเลย
ลำปาง ลำปางลำพูน
โอ้โหย ทำไมมันไปช้าขนาดนั้น
หนูกลับจากเชียงใหม่จากเชียงรายอ่ะตั้งแต่หกโมงเย็นน่ะกลับถึงตีสามอ่ะ
ไม่อยากเชื่อหรอก
อ่ะนั่นก็ยังไม่ถึงแปดชั่วโมงเห็นไหม
รถตู้อ่ะ
เออเห็นไหม รถทัวร์เขาวิ่งยังไม่ ยังไม่ขนาดนั้นเลยจะไปสู้ไปจอด
รถทัวร์นะออกสองทุ่มนะ
เออ
ออกสองทุ่มนะ
เออ
ไปถึงเชียงใหม่นู่นน่ะเจ็ดโมงเช้านะ
โอ้ ย
รถทัวร์นะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะมันลาก ลากเวลา
ไม่เชื่อ
<laughs> ทำไมไปขนาดนั้น
ไม่เชื่อเลย
ก็ลุงนัดไปลุงนัดไปไปแม่สายน่ะไปที่แม่สายมันยังมัน
เดี๋ยวลุงนัทจับเวลาใหม่อะลุงนัทลุงนัทลุงไม่เชื่อลุงนัท
ก็ก็ลุงนัดออกออกที่บ้านน่ะสายห้าน่ะหกโมง ไปที่โน่นยังยังไม่ยังไม่สว่างดีเลย
หกโมง
โอ้ยไม่ใช่วันเดียวกันนี่แหละ
ออกออกกี่โมงแล้วครับลุงนัทออกกี่โมงนะ
หกโมงเย็น
หกโมงเย็น
อืม รถไม่ติดนะอย่าไปหน้าเทศกาลนะ
อ่าไปถึงนู่นกี่โมง
ไปถึงโน่นยังไม่สว่าง
ยังไม่ระหว่างตีอะไร
อืม ฮะ
ตีห้า
ทางทางขึ้นแม่สลองพอดีเลยอ่ะ
ทางขึ้นแม่สลองเลยเหรอเลยเชียงใหม่อีก
ตีห้ากว่าๆเลยเชียงใหม่ ไปได้จริง
ฮะ หกโมงงั้นก็ลุงนัทก็ ขับไปอ่ะเอาตีห้าใช่ป่ะ
เออ
เท่ากับลุงนัทขับไปเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยังไงก็มีสิบชั่วโมง
สิบเอ็ดชั่วโมง
ฮะ
สิบเอ็ดชั่วโมง
อืม
แล้วลุงนัทบอกห้าชั่วโมงถึงเชียงใหม่
<laughs> พูดผิดแล้ว
นะ
มันพูดผิดแล้ว
แล้วลุงนัทบอกขับห้าชั่วโมงถึงเชียงใหม่
นั่นมาเชียงใหม่แล้วห้าชั่วโมงอ่ะ เออ เชียงใหม่ห้าชั่วโมงได้ จริงๆ เอามันตกแล้วจริงอ่ะ
ด้วยอย่างน้อยลุงนัทต้องขับแล้วแหละอย่างน้อยอะแปดชั่วโมงอะ
อืม โตเต๋ พักโน่นพักนี่ไปใช่ นี่ต้องถามป้าจุ้ยเนี่ยเขาไม่ค่อยพักเขาไปยาวเลย ใบสั่งตามมาที่บ้านเรื่อยตลอดเลยนะเขาอะ อืม ใบสั่งอยู่แถวแถวราชพฤกษ์นี่ก็มี
รู้อะไรสั่งแม่งอยู่เส้นไอ้ตรงนี่
สวรีอะโดนแถวราชพฤกษ์ <laughs> แถวพระรามห้านี่
นครอะไรนะนครสวรรค์
เขาอะ
โดนมันจะมีแถวอะไร
โดน
นครสวรรค์กำแพงเพชร
แถวพระรามห้านี่ก็โดนแล้ว ขับเพลินๆมันจะมาจับอะไรใกล้ๆเนี่ย
คนจะใช้รถไฟฟ้าเขาจะต้องไปแวะ
อืม
เขาจะต้องไปแวะอะไรอะ แวะชาร์จไฟฟ้าที่ แม่เมาะลำปาง
โอ้ถ้าได้แวะนี่แย่เลยเสียเวลามากเลย
แล้วต้องรอคนเขามาเปิดมาเปิดเครื่องชาร์จ
โอ้ ยตายแล้ว ไม่ได้แล้วอย่างนั้นไม่ได้แล้ว
นะ
เอออย่างนั้นมันเสียเวลาตรงนั้นแหละ
ใช่มันเสียเขาขับ เอ็ม จี อะไร เอ็ม จี แซดแซด
ไม่ไม่ทันนะฝนตกนะ
เขาเอาเบนซ์ไปเชียงใหม่น่ะเขาไม่ต้องเติมไม่ต้องแพ้แวะที่ไหนเลยพอเข้าโรงแรมก็ชาร์จที่โรงแรมใช่ไหม
อ๋อมันไฮดีนะ
แล้วก็กลับบ้าน
ไอ้รถไฟฟ้ายังไงลุงนัท
ไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ล่ะเบนซ์น่ะตัวใหม่น่ะ
ไม่มียังไม่มีเลยไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว เขาเอา เขาลงในคลิปอ่ะเขาทำให้ดูอ่ะเบนซ์ตัวใหม่
มันเติมน้ำมันเอาน้ำมันไปปั่นเป็นไฟฟ้า
ไว้
ไม่มีแล้วเบนซ์มีมาแล้ว
มีแล้วจริงๆ
ตัวไหนอ่ะ ฮะ ดีเซลไฮบริด
ไม่ ไม่ไม่เบนซ์เบนซ์ออกมาแล้วคันหนึ่งคันหนึ่งแปดล้านกว่าบาท
ไม่ใช่ไฮบริดนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เออจริง
แต่ แต่ที่ทดลองขับอ่ะมันทดลองขับทำ YouTube ให้ดูอ่ะวิ่งไม่ถึง
ฮะ
นี่ไม่ถึงหรอกมันเหยียบ
น่ะ
ไม่ถึงเชียงใหม่ไป
แค่ถึงหัวหินมันยังไม่ถึงเลย
ไปแค่ออกออกจากลำปางไปได้ประมาณกลางกลางทางอ่ะเกือบเกือบลำพูนอ่ะ
อ่า
หมด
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 มันบอกเจ็ดมันบอกว่าวิ่งได้เจ็ดร้อยโลแต่ไปไม่ถึงเจ็ดร้อย
อ่าไม่ถึง
ถึงหรอก
นั่นมันขึ้นเขา
เอ็ม จี ไอ้นั่นแหละตัวเอ็ม
อาจจะถึงนะอาจจะถึงนะแต่มันต้องทำแบบใช้ความเร็วแบบ
ความเร็วไม่เกินหกสิบกิโลเมตร
เออ
ก็ไปเหยียบมันมันก็กินเยอะ
แล้วขับหกสิบลุงรัฐจะถึงเชียงใหม่
โอ้ย
อืม
ถ้าเหยียบหกสิบมันตายตายตาย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อ้าวเอาแล้วอ่ะ
เอาโด
โอ้โหมองไม่เห็นเลยครับ โอ้โหโอ้ยมอง
อันมึงวิ่งมาดังดิ
มองไม่เห็นเลยครับ มัน
มึงโด่งแล้วมึงไม่ดังเหรอวะ
เออมันมันเอาแล้วเว้ย
ไปแท็กมา
เอาแล้ว
บอกมันโด่งเสร็จแล้วจะดังเลย
เอาแล้วด้านนี้เอามั่ง เอาแล้ว อากงบอกเอาแล้วจะจุดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ป๋าจุดแล้วนะครับ ป๋าตั้งกระจุยจุดแล้ว มันมองไม่เห็น สู้กล้องวิดีโอไม่ได้หันตามทันนี่ไม่ทันไม่ได้เรื่องเลย
แล้วจุดดิ
อืม โอ้ยังไงสู้กล้องวิดีโอไม่ได้วะ
กระป๋องมาแล้วเว้ย
เกาะเหตุการณ์ไม่ทันเกาะติดสถานการณ์
เอาผู้มาไม่สู้ลมไม่ได้ป่ะ
จะทันจุดแล้วนะครับ
สู้ลมไม่ได้
เอาแล้วนะครับ มันติดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอาจจะดับแล้วก็ได้โอ้ติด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 โอเค โอ้ ได้เลขอะไรครับ
กระป๋อง
แล้ว ได้เลขอะไรครับ
สู้ลมไม่ได้หรอ
ได้เลขอะไร นี่ครับเลข โอ้ย เลขอะไรวะ เลขอะไร เลขอะไร เจ็ดสาม สามแปด เจ็ดสามสามแปด ครับวันที่สาม เมษา เจ็ด เจ็ดแปดสามแปด เจ็ดแปดสามแปดครับ เจ็ดแปดสามแปดครับ
แยกใส่ไม่ต้องใส่วางใส่กล่องไปเลย เทไปเลยโก้